รอเบิ่งทางออกบ้านนาแวง มาตลาดซื้อของแล้วก็สิลบกลับออกไปทางพุ่นละ กลับเมื่อบ้านมาเบิ่งบรรยากาศตอนออกจากบ้านนาแวงครับตอนนี้ก็เป็นวัด ตลาดอยู่ข้างวัดนี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นว่าวัดหยัง วัดโขงเจียม ปุราณวาส เอ้า วัดโขงเจียมปุราณวาส อันนี้บ้านนาแวงคือว่าวัดโขงเจียม เราเบิ่งบ้าน นาแวงนำกันก่อนครับจังสิออกเมื่อ เบิ่งบรรยากาศบ้านนาแวง ตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐ โอ้ย ไข่ก็โยน <laughs> ซื้อไข่มา ย่านไข่แตกหลายหน่วยอยู่ทางมันบ่ดีออกไปทางบ้านบุของ ทางบ้านบุของเพิ่นกำลังเฮ็ดทางใหม่ อันนี้มาตลาดนัดบ้านนาแวงก็เลยเลาะเบิ่งบ้าน พาพี่น้องเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านจักหน้อยครับ ตรงไปทางพี้ล่ะ อันนี้ออกไปไส โอ้ ออกมาทางวัดอีกวัดหนึ่ง ทางพี้จะมีวัดอีกวัดหนึ่ง มี วัดอีกหนึ่งวัดอันนี้ศูนย์ การเรียนรู้ชุมชนบ้านนาแวง อันเป็นวัด เป็นวัดอีกวัดหนึ่งในบ้านนาแวง ตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านนาแวง ตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐ มื้อนี้คือสิแม่นมื้อเปิดเรียนเพิ่นอยู่เพิ่นเปิดประตูแล้ว มาตอนเช้าๆเพิ่นปิดอยู่ ตอนนี้เปิดประตูแล้วสิแม่นเพิ่นเปิดเรียนอยู่เพราะมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ บรรยากาศ ทางออกอีกทางหนึ่งออกมาทางโรงเรียน บรรยากาศบ้านนาแวงโอ้ยมึงมี ดกคัก เป็นปุ่มเป็นแสงอยู่ อิหยัง ทุ่งนาเพิ่นเกี่ยวข้าว โอ้ เพิ่นก็เริ่มเกี่ยวแล้วเนาะ พู้นทางออกไปทางพู้นจะเป็นถนนใหญ่ ไปทางพู้นจะเป็นคลองน้ำคลองชลประทาน โอ้ ข้าวเพิ่นเกี่ยวแล้ว โอ้ ยายเพิ่นเอาฟางให้งัวเนาะ โอ้ ให้งัวบ่ครับ
ไอ้งัว
โอ้ จริง
ว้ามาหดดีเลย
ครับ <chuckles>
มาไล่สดบ่
บ่ มาถ่าย อั่น ตลาดก็เลยเลาะเบิ่งบ้านจักหน่อย
มาถ่าย
บรรยากาศดีหลาย โอ้ กำลังเกี่ยวเนาะข้าวเนาะ
แมน
โอ้ จักแม่นบ่อึดแนวให้งัวเนาะ
เออเออ
อยู่พู้นกำลังหายากยาก
อุ้ยเพื่อนก็บ่รู้จัก
เออ ไปเลาะเบิ่งต่อครับ อิหยัง อุ๊ย คือมีข้าว
มันเหีย
อุ๊ย ข้าวในฟาง
เขาเขาเหี่ยวเขาแบกว่า
โอ้ ข้าวเพิ่นแบกแล้วมากองไว้นี่มันเลยเหี่ยเนาะ
เออเหี่ยเลย
โอ้ย พู้นน่ะ
เอาคือออกหมดล่ะ
<chuckles> ฟาง อั่น ใหม่ใหม่ให้งัว อู้ มักแท้เดะนี่
เออ
เพิ่นบ่หวงแม่นบ่ รึนาเจ้าของบ่
บ่นะหน้าเพิ่นขอเพิ่น
โอ้ บ่
บ่ห่วงนะมันหลายมืด
โอ้ มันเป็นตาหอบไปใส่อันนั้น
เออ
ซุ้มเราไว้แท้
เออ
โอ้ย พู้นน่ะ ไป
มันบ่อืดแบ่งปันกันนี่ล่ะของเอื้อของน้อง
ครับ ๆ ๆ ไป ไปต่อครับ หาเบิ่งบ้านอีกจักหน่อยก่อน
ไป
ครับ
เห็นแต่เจ้าเขมราฐเนาะ
<chuckles> ครับ ครับ โอ้ ต้นอิหยังนี่คือเป็นดอกเป็นหมาก โอ้ ผักเม็กก็เป็นดอกเป็นหมากอยู่เนาะ ต้นเม็กเนาะ อือ โอ้ย ออนซอนบักม่วงพู้นน่ะ เป็นแซงเป็นแซง โอ้ย ดกคักบักม่วง ปีนี้บ่ว่าบ้านใดเมืองใดบักม่วง อู้ บักลำไย บักลำไยก็ดกดกพี่น้อง ป๊าด สุดยอดเลยบรรยากาศปีนี้เนาะ บ่จักบักม่วง บ่จักบักลำไย ฮ้วย หลายแนวนะที่ เป็นหมากไม้ปีนี้ ออกหมากออกผลดีขนาดเลย มันเป็นปีมันบ่ เป็นนำปีบ่ โอ้ นี่ทุ่งนาครับ เพิ่นเกี่ยวแหน่กับบ่เกี่ยวแหน่ เพิ่นก็เริ่มจะเกี่ยวก็มีแล้วครับ ข้าวกำลังสุก ป๊าด ต้นนี้บักม่วงก็คักเป็นแซงเป็นแซง อู้ เถียงนาน้อยเป็นตานอนเล่น เป็นตานอนเล่นแท้เดะ ป๊าด พู้นน่ะ กำลังเกี่ยว เกี่ยวมื้อวานนี้ว้านี่ ตุ พอเกี่ยวก็พอเกี่ยว ตัวบ่ทันพอเกี่ยวก็พู้นน่ะ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว อืม ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วตัวนี้ ป๊าด ข้าวนาแซง เกี่ยวแล้วก็สิพักนาจักหน่อยก็สิไถกลบหญ้ากลบฟางเนาะ ก็สิเฮ็ดข้าวนาปีต่อเนาะครับเนาะ อันนี้ออกไปทางใดนี่ เดี๋ยว โอ้บรรยากาศดีครับโอ้ยต้นน้อยๆปัดติโถ่มาโพดดกโพดหยังคักแท้บักม่วงต้นน้อยๆดกขนาดเลยโอ้ฮอดทางออกแล้วตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบกลับไปทางในสิหลบไปเบิ่งอีกคุ้มหนึ่งอันนี้เป็นคุ้มทางออกทางโรงเรียนออกมาทางโรงเรียนออกมาทางวัดเนาะพู้นทางหน้าคุ้มเพิ่นก็กำลังเฮ็ดทางไปเลี้ยวกลับไปเบิ่งทางในอีกจักหน่อยฟ้าวมารถๆเลี้ยวก่อนโอ้คักขนาดเลยโอ้ <chuckles> เพิ่นก็มาแต่ตลาดกันเนาะตลาดอันตลาดนัดชุมชนบ้านนาแวงมื้อนี้ฮะตอนมาคือจั่งสิแดดๆสวยมาแหน่เจ็ดโมงกว่านี่คือสิครึ้มๆจั่งใดอย่าว่าฝนสิตกลัดทางเดะเนาะป๊าดบักลำไยป๊าดมันคือดกได้ดกดีแท้พู้นน่ะบักม่วงก็ดกดกจนบ่รู้จักว่าสิอยากสิอิหยังว่าซั้นเถาะแต่เห็นบักม่วงก็จนโอ๊ยขอโทษพู้นน่ะนาช่วงนี้กำลังข้าวกำลังก้มใกล้จะได้เกี่ยวแล้วบรรยากาศสวยงามบรรยากาศดีหลายบรรยากาศตอนเช้าๆบ้านนาแวงตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐโอ้คักขนาดเลยบรรยากาศบ้านนาแวงเป็นบ้านอันนั้นตั่วบ้านตำบลตำบลนาแวงว่าซั้นเถาะแถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาปรังนาแซงหลายครับนาปรังนาแซงเพิ่นเฮ็ดกำลังพอเกี่ยวก็มีหลบมาทางนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกทางออกไปทางไอ้อิหยังเกาะไปทางไอ้โรงบาลชุมชนโรงบาลอิหยังเขาเอิ้นโรงบาลหยังเกาะโรงบาลไอ้อิหยังอะอนามัยโรงบาลตำบลเออโรงบาลสุขภาพตำบลอันนี้เราก็ผ่านมาแล้วหนึ่งหั้นเดี๋ยวสิหลบกลับไปเบิ่งทางในอีกจักหน่อยบ้านนาแวงก็บ้านใหญ่บ้านกว้างอยู่เด้อโอ้นี่วัดมีวัดอีกวัดหนึ่งบ้านนาแวงมีจักวัดมีสองวัดบ่ในบ้านนาแวงนี่มีสองหรือสามบุ อืม โอ้ หม้องนี้บรรยากาศดีหลาย เป็นสามแยก โทษนะครับ อั่น นาแวงเรามีจักวัดฮึ
วัดนาแวง นาแวงจะมีอันนี้วัดป่า
วัดป่า
เข้าไปวัดโขงเจียมปุราณวาส
ครับ
ต่อไปวัดไตรบูรพานาแวง
โอ้ แสดงว่ามีสามวัดเนาะครับเนาะ
สามวัด
สามวัด ในตำบลนาแวงเรามีอยู่สามวัดเนาะครับ
บ้านนาแวงเลย
ในบ้านนาแวงเลยเนาะ
ครับบ้านนาแวงแต่ว่าถ้าในตำบลหลายได้
โอ้ บ้านใหญ่บ้านตำบลมีสามวัด นะ ไปบ้านอื่นมีวัดเดียวสองวัด ลางบ้านก็บ่มีวัด
ครับแม่นครับ
แต่ว่านาแวงเราบ้านใหญ่เนาะ
ครับถ้าเว้าถึงวัด
เป็นเป็นบ้านตำบล
ในประวัติศาสตร์ก็ถือว่าหลายนะครับ
ครับๆ
ถือว่าเป็นวัดห่างวัดยังก็มีหลายนะครับ
ครับ ๆ อ๋อ
มีหาวัดว่าง่ายไปถึงวัดห่าง
ครับๆ
นาแวงก็ประมาณนั้น
ครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวัดทางพู้นอีกครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้คือวัดป่า
วัดป่าเนาะทางนี้เนาะ ครับผม
วัดนี้ในหลวงเคยเสด็จในหลวงรอเก้า
โอ้โอ้ บ่ ครับ ๆ ๆครับ
วัดนี้ก็วัดในนะหลวงรอเก้าเสด็จครับ
อ๋อ โอ้ ครับ ๆ ๆ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพู้นอีก ไปเบิ่งอีกวัดทางพู้นทางตะเวนออก ฮะ บรรยากาศบ้านนาแวงบ่แม่นบ้านน้อยน้อยเด้อ บ้านใหญ่เด้อครับ บ้านนาแวง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ อันนี้ คันจะไปตลาดก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ล่ะ เข้าไปเป็นวัดโขงเจียม ตรงนั้น เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวาหน่อยหนึ่งเป็นวัดโขงเจียมจะมีตลาดนัดครับ อันนี้อีกคุ้มหนึ่ง อา ครับ บ้านนาแวง บ้านนี้บ้านใหญ่ คุ้มใหญ่ นะ ต่อไปนี้จะเป็นตลาดนัด จะเป็นวัดโขงเจียมพุลาวาสเนาะ แต่จะมาทั้งทีจะ จะมีอีกวัดหนึ่งครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ครับ โอ้ หลายซอกหลายซอยอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ แต่พามาเบิ่งคร่าวๆ มันเป็นถนนกลางหมู่บ้าน เป็นถนนดำ เป็นถนนไอ้ลาดยาง ไปทางนี้ เอ้า ไสล่ะทางไปวัดไส แม่นบ่ มาถูกทางอยู่บ่ คืออันนั้น ไกลยาวไปเรื่อยแท้ บ่แม่นบ้านน้อยน้อยเดะ บ้านใหญ่บ้านยาวเด้อ โอ้ ตอนนี้บ้านไม้เก่า บ้านตั้งแต่แต่กกแต่เก่า อะฮะ โอ้ทาง <laughs> เป็นหลุม โอ้นี่เด้ทางนี้เดี๋ยวไปทางพี้ก็สิแม่นวัดอยู่ไปเข้าทางพี้เนาะ อันวัดอีกวัดหนึ่งอยู่ทางไหนนี่แม่ ลงลงไปนี่แม่นวัดอยู่บ่ครับ ไปเลี้ยวพุ่นได้บ่
นี่นี่ลง
บ่ครับครับครับ อันนี้
ลงไปนี่หอดวัด
โอ้ครับครับโอ้เดี๋ยวเห็นหลังคาเห็นแวบๆมาหนึ่ง <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังไปทางพุ่นได้อยู่บ่ล่ะเลี้ยวพุ่นได้เนาะ โอ้บ่เดี๋ยวสิไปทางพุ่นมันเลี้ยวยากย้านไข่แตก <laughs> ครับขอบคุณครับ ครับ โอ้อันนี้สิเป็นทางออกเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งวัดทางพี้อีกหน่อยหนึ่งก่อน ซื้อไข่ห้อยหัวรถมานะคันสิเลี้ยวป๊อบแป๊บก็ย้านมันแตก อุ้ย โอ้ ลงไปนี่ได้บ่ โอ้มีทางทางหน้าอยู่ ไข่ก็โยนหยอกโยกโยกโยกจักหน่อยก็ก็ปะทะอันนี้แตกเนาะ ไสล่ะทางเข้าตานี่ ว่าเขามาแวะตลาดนัดก่อนจั่งอั่น มาเลาะบ้านอะนะครับ ซื้อไข่มาเดี๋ยวก็ย้านไข่แตกคันสิขี่แรงหลายก็ โยกหน้าโยกหลังก็แตก อ้าวไสล่ะทางเข้าตานี่ ยายเลาว่าเขาทางพี้ก็ได้แต่มันไกล แต่ก็บ่เป็นหยังเราเบิ่งบรรยากาศทางพี้ซะก่อนจั่งโค้งไปเบิ่งวัดแล้วก็สิโค้งออกไปทางนอกเลย โอ้บักม่วงคือโพดคือเหลือแท้ปีนี้ ป๊าดพู้นน่ะ สุดยอดเลยปีนี้ ดกคัก อือบ้านนี้คือสิบ่มีคนอยู่เนาะรกเบิดอิหยังก็ได้ หลังบักใหญ่บักงาม คือบ่มีไผอยู่ คือสิแม่นเลี้ยวนี่ล่ะเนาะ โอ้บ้านหลังนี้คลาสสิกขนาดเลย บ้านเก่าหลังคลาสสิกแม่นบ่ทางลงบ่นี่ ลงไปได้บ่ โอ้ๆแม่นละๆๆ <laughs> โอ้กำลังเฮ็ดบักม่วงแผ่นโอ้ยเนาะ บักม่วงดกหลาย ยายเลากำลังนั่งยายบักม่วงแผ่นบ่ได้ปิ้นกล้องไปเบิ่งเมื่อกี้นี้ กายก่อน โอ้หม้องเพิ่นปลูกผัก ผักสวนครัว โอ้ยนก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 นางแอ่น เราเข้ามานี่ มาเจอบ้านนกนางแอ่นพู้นหลายขนาดเลยนกนางแอ่น ป๊าด บ้านนกนางแอ่น ติดโขงเลยอยู่ริมโขงป๊าดนกหลาย โอ้ยพู้นน่ะ บ้านนกนางแอ่น นี่ก็แม่น้ำโขง บ้านนกนางแอ่นอยู่ข้างโขง ว้า ตรงข้าม บ้านนาแวง แม่น้ำโขง บ้านนาแวงบรรยากาศงามหลายครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางในอีก ติดจับกัน โอ้ศาลาเป็นตามานั่งเย็นนอนเย็นเด้ ศาลาริมแม่น้ำโขง ลมพัดโชยขึ้นมาเย็นๆนอนเว้นเนาะโอ้เข้าท่าเดะ ถนนสายริมแม่น้ำโขง เมื่อกี้นี้เราออกจาก บ้านนกนางแอ่น มาทางวัดนะเลี้ยวซ้ายมาทางวัด โอ้โฮเพิ่นเผาถ่าน เผาถ่านเผาถ่านหรือเผาหยัง เออเผาถ่านอยู่ เผาถ่านใช้ถังเผาถ่าน โอ้ บรรยากาศงาม บรรยากาศสวยงามมาก โอ้ ตรงข้าม ตรงข้ามไปจะเป็นสปป.ลาวครับ โอ้ๆๆๆ พู้นน่ะ โขดแก้งหินงามหลาย บรรยากาศสวยงามครับ อันนี้วัดอันนี้อีกวัดหนึ่ง ทางตะวันออกของ บ้านนาแวงครับ อีกหนึ่งวัด บ้านนาแวงมีอยู่สามวัด ทางพุ่นล่ะทางโรงเรียนน่ะวัดหนึ่งเป็นวัดป่าวัดป่าที่ ในหลวงเคยเสด็จมา แล้ว มาอีกวัดหนึ่งตรงกลางหมู่บ้าน โอ้ยแตกข้างในไฟเนาะ <laughs> รถเลี้ยวกระแทกครับ วัดตรงกลางหมู่บ้านจะเป็นวัดโขงเจียมปุราวาส หม่องเพิ่นมีตลาดนัดใหญ่ครับ อันนี้อีกวัดหนึ่งมาทางตะเวนออกโอ้ย คือบ่มีชื่อวัดหยัง วัดอิหยังเนาะบัดนี้ ครับ อืม เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน โทษด้วยครับคุณแม่ครับอันนี้เพิ่นชื่อวัดหยังครับเนี่ย
อันนี้วัดวัดบ้านนาแวง
ใต้บูรพา
วัดใต้บุรพา
บ้านใต้บูรพา
วัดใต้บุรพานาแวง
โอ้วัดใต้บูรพา จะมีวัดป่าแล้วก็วัดโขงเจียมปุรวัด
ตัวนั้น
วัดทางนี้จะเป็นวัดใต้บูรพาเนาะครับเนาะ พี่น้อง ก็จะมีอยู่สามวัดเด้อในบ้านนาแวงเฮานี่ บ้านนาแวงเป็นบ้านตำบลบ้านใหญ่เด้อ บ้านใหญ่มีอยู่สามวัด
เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหั่นล่ะ
ครับผม
คอยหันติดแดงตลอดเด้อหัวหน้าเอ้ย
<laughs> อิหยังคือวัดติดแดง
อัน
ไปออกไปทั้งพุ่นล่ะทั้งอนามัยทั้งโรงพยาบาลสุขภาพตำบล จะออกไปทั้งพุ่นเลย โอ้บักม่วง พุ่นน่ะ โอ้ยแตกซะเนาะไข่โหยดซ้ายโหยดขวา <laughs> ซื้อไข่มาจากตลาดนัด ก็เลยมาเลาะบ้านเลย โอ้ย ใช่ล่ะทางออกทางนี้ หึ ออกทางใดล่ะ เลี้ยวทางไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขี่กายอยู่เมื่อกี้นี่ใช่ทางโอ้เด้เห็นล่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด <laughs> ครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ ถามยายเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าวัดอยู่ทางพุ่น ไปเด้ออกมาทางพี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ออกมาทุ่งนาโอ้ยบรรยากาศดีหลาย โอ้ นี่ออกไปไปไปทางพี่ได้อีกกลุ่มหนึ่ง เป็นเขาจะออกทางพี่เลย เอ้าอันนี้เป็นอิหยังเป็นก้าบ่ตกก้าถาเลยเด้นี่ เกี่ยวข้าวหน้าแซงแล้วก็สิ ไถดำเลยเด้นี่ เพิ่นตกก้าแล้ว พี่ เขาทางพี่กำลังอันนั้นเลยกำลังก้มกำลังเขียว เออกำลังก้มกำลังเหลือง พุ่นทางพุ่นเพิ่นเกี่ยวแล้วก็มี อาตัวนี้พอเกี่ยวแล้วเดะนี่เหลืองแล้วนี่ โอ้บรรยากาศงามหลาย ตัวเพิ่นเกี่ยวก็เกี่ยวตัวเพิ่นบ่ทันเกี่ยวยังอันยังเขียวก็จักหน่อยก็ได้เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็สิอันนั้นเลยเดะนี่ ดำนาปีเลยโอ้ทุ่งนี่งามเว้ย โอ้ยพุ่นล้มเบิดพู้นน่ะ ข้าวงามหลายจนล้ม ห่วงย้อยอยู่ พู้น ยาวไปฮอดทางพู้นล่ะทางเข้าอีกทางหนึ่งพู้นแถวกกตาลพู้น โอ้ยบรรยากาศงาม โอ้ โอ้ออกมานี่บรรยากาศเย็นดีเว้ย บรรยากาศเย็นดีหลายครับ นี่หม้องนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วนี่ เริ่มเกี่ยวกันไปแล้ว ทุ่งนาแซงบ้านนาแวง อ๋อ อันนี้ก็ยังมีผักพายบ่เนี่ย หนองผักพาย ออกไปทางนอกก็ ทางโรงบาล ออกไปถนนใหญ่แล้วก็จะเลี้ยวกลับบ้านเลย โอ้ มาเลาะบ้านนาแวงบรรยากาศ เป็นตาเบิ่งหลายครับบ้านใหญ่ บ้านใหญ่เป็นตาเบิ่งเป็นตาชม แต่ก็เลาะบ่ทันทั่วนะครับเลาะแต่เส้นกลาง จะมีซอกมีซอยหลายซอกหลายซอยอยู่แต่บ่ได้แวะ เพราะว่าบ่สะดวก เพราะว่ามีของเต็มหัวรถบ่จักไข่บ่จักหยัง อันนี้ก็โรงบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแวงอะ อ่าศูนย์เด็กเล็กที่นี่ ศูนย์เด็กเล็กก็อยู่แถวโรงบาลตัวนี้ เออศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลนาแวง ออกไปทางนี้ก็แม่นแล้วนี่ เพิ่นว่า ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพน่าน บ่ได้ถ่ายแต่ทางเข้าถ่ายตอนทางออกก็พอแล้วเนาะว่า สำหรับคลิปนี้ก็ กดไลก์กดติดตามฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้สไตล์ไทบ้าน TL เด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวกลับทางพี่ก่อน มีรถมาบ่ นะ ไปเลย